การกรองของเจ้า SCG Active Air Quality มีส่วนประกอบอะไรบ้างรวมไปถึงกรองอะไรได้บ้างครับแตกต่างกับเครื่องกรองอากาศทั่วไปอย่างไร
SCG Active Air Quality นะครับจะเป็นการกรองฝุ่นตั้งแต่แรกเข้าเลยทำให้อากาศที่บ้านในห้องบริสุทธิ์นะครับ
ครับ
ขณะที่เครื่องฟอกอากาศนะครับจะปล่อยให้ฝุ่นหรือเชื้อโรคเข้ามาในบ้านก่อนถึงค่อยทำการฟอกนะครับผมตัว SCG Active Air Quality ของเรานะครับสามารถติดตั้งได้ทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์นะครับคอนโดนะครับรวมถึงบ้านสร้างใหม่นะครับหรือบ้านที่กำลังรีโนเวทอยู่นะครับผม
ถ้าห้องที่ติดแอร์ดูดอากาศร้อนๆเข้ามาแบบนี้จะส่งผลทำให้แอร์ทำงานหนักมากขึ้นไหมฮะหลายคนอยากรู้ข้อนี้มากเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดใช้งานเจ้าเครื่องนี้จะกินไฟมากน้อยแค่ไหนครับสวัสดีครับ ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธินะครับนี่คือรายการ 10 คำถามถามบ่อยกับ SCG Home Online ถามครบตอบตรงชัดทุกประเด็นให้คุณผู้ชมได้หายสงสัยกันนะครับคุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าห้องนอนห้องทำงานหรือแม้แต่ห้องในคอนโดที่เราอยู่กันนานๆทุกวันทุกวันแบบนี้เนี่ยบางบ้านครับไม่เคยเปิดประตูหรือหน้าต่างเลยนะครับแน่นอนว่าปัญหาเรื่องของฝุ่นบ้างเรื่องของการเปิดแอร์ตลอดทั้งวันบ้างแล้วแบบนี้อากาศจะถ่ายเทได้อย่างไรแน่นอนนะครับว่าเชื้อโรคต่างๆสารก่อภูมิแพ้หรือแม้แต่ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครับที่เราหายใจเข้าออกทุกวันทุกวันแบบนี้พอสะสมมากเข้ามากเข้าครับส่งผลเสียต่อร่างกายอย่างเช่นเรื่องของการนอนหลับไม่สนิทครับการตื่นมาแล้วรู้สึกว่าไม่สดชื่นซึ่งทาง SCG ครับได้มีการคิดค้นนวัตกรรมนะครับที่ทำให้อากาศภายในบ้านของเราเนี่ยสะอาดสดชื่นและมีคุณภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับ 10 คำถามถามบ่อยกับระบบ SCG Active Air Quality กันครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับยศอยู่กับพี่ผู้เชี่ยวชาญนะครับสวัสดีพี่บอลคร
สัวัสดีครับ
บ พี่บอลครับก่อนอื่นเลยครับขออนุญาตถามถึงว่า SCG Active Air Quality คืออะไรครับ
ต้องบอกว่าทุกวันนี้ครับเราเผชิญปัญหาเรื่องของฝุ่นและเรื่องของเชื้อโรคนะครับแม้ปิดบ้านเนี่ยฝุ่นแล้วก็เชื้อโรคก็ยังเข้ามาสะสมภายในบ้านนะครับตัว SCG Active Air Quality ของเรานะครับผมจะเข้ามาช่วยเพิ่มในเรื่องของอากาศบริสุทธิ์เข้ามาในบ้านด้วยการผ่านตัวกรอง 5 ขั้นตอนนะครับผม
คุณผู้ชมครับเรามาเริ่มที่คำถามแรกกันครับเจ้า SCG Active Air Quality มีหลักการการทำงานอย่างไรครับรวมไปถึงเรื่องของการนำอากาศเติมเข้ามาภายในห้องทำงานในรูปแบบไหนครับ
SCG Active Air Quality ของเราครับจะเป็นการนำอากาศจากภายนอกเข้ามาสู่ภายในบ้านโดยการผ่านตัวกรอง 5 ขั้นตอนนะครับซึ่งจะทำให้เป็นอากาศที่บริสุทธิ์หลังจากอากาศบริสุทธิ์ที่เติมเข้ามาในห้องแล้วนะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออากาศจะสร้างตัวเองให้เป็นแรงดันบวกนะครับหลังจากนั้นนะครับอากาศก็จะหาทางออกตามขอบประตูหน้าต่างนั่นจะทำให้เรื่องของฝุ่นหรือเชื้อโรคไม่สามารถแทรกซึมเข้ามาภายในห้องได้ เมื่ออากาศบริสุทธิ์เข้ามานะครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นคือจะช่วยเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องลดลงนะครับเหมือนกับเป็นการเติมออกซิเจนเข้ามาในห้องนะครับทำให้ผู้อยู่อาศัยนะครับรู้สึกสดชื่นนะครับผม
ก็เหมือนเป็นการเอาอากาศดีๆเข้ามาภายในห้องไล่อากาศที่ไม่ดีทั้งเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์เรื่องของฝุ่นเรื่องของเชื้อโรคต่างๆออกไปแทน
ครับ
คำถามที่2ครับคือเรื่องของการกรองของเจ้า SCG Active Air Quality มีส่วนประกอบอะไรบ้างรวมไปถึงกรองอะไรได้บ้างครับ
SCG Active Air Quality ของเรานะครับสามารถกรองได้ 5 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่ 1 เป็น Fresh Air Shield นะครับในเรื่องของการกันฝนกันฝุ่นแล้วก็กันแมลงครับผมถัดมาครับผมเป็นขั้นตอนที่ 2 จะเป็นเรื่องของตัว Cross Filter นะครับ Cross Filter จะเป็นการกรองหยาบเพื่อกันเรื่องของเศษเส้นผมเส้นขนสัตว์แมลงเล็กๆนะครับส่วนขั้นตอนที่3นะครับจะเป็นเรื่องของการกรอง Carbon Filter นะครับจะเป็นการกรองกลิ่นที่เป็นสารอินทรีย์อย่างเช่นการทำอาหารนะครับหรือกลิ่นขยะนะครับผมส่วนขั้นตอนที่
ครับ
4 จะเป็น HEPA Filter นะครับเป็นการกรอง PM 2.5 แล้วก็เป็นตัวกรองเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสนะครับ
ครับ
แล้วก็ขั้นตอนที่ 5 จะเป็น Antiviral Filter ที่เราเป็นนวัตกรรมร่วมกับ SCG Chemical แล้วก็ผ่านการทดสอบมาแล้วในการฆ่าเชื้อตัว ไวรัสแบคทีเรียนะครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้นผ่านเครื่องกรองมานี้แล้วคือได้เป็นอากาศที่มีคุณภาพดีต่อสุขภาพแน่นอน
ครับ
คำถามข้อที่3ครับกับเจ้าเครื่อง SCG Active Air Quality ตัวนี้ครับแตกต่างกับเครื่องกรองอากาศทั่วไปอย่างไรแล้วเสียงมันจะดังเหมือนกับเครื่องอื่นๆไหมฮะ
SCG Active Air Quality นะครับจะเป็นการกรองฝุ่นตั้งแต่แรกเข้าเลยทำให้อากาศที่บ้านในห้องบริสุทธิ์นะครับ
ครับ
ขณะที่เครื่องฟอกอากาศนะครับจะปล่อยให้ฝุ่นหรือเชื้อโรคเข้ามาในบ้านก่อนจึงค่อยทำการฟอกนะครับผม2คือเป็นการเติมอากาศบริสุทธิ์เข้ามาเรื่อยๆเป็นการลดคาร์บอนไดออกไซด์นะครับแล้วก็เพิ่มออกซิเจนนะครับแล้วก็3ก็คือไม่ให้เกิดการแทรกซึมของอากาศเสียเข้ามาสู่ภายในห้องหรือภายในบ้านได้และตัวที่4ของเราคือจะเป็นตัวฆ่าเชื้อตัวไวรัสแล้วก็แบคทีเรียนะครับผมที่
ครับ
สามารถฆ่าเชื้อได้ภายใน 5 นาทีจากนวัตกรรมของเราครับผม
แล้วอย่างนี้เรื่องของเสียงล่ะครับมันจะเสียงดังหรือเปล่าหรือว่าเสียงนี่คือเงียบเลยฮะ
โดยปกตินะครับเสียงมันจะขึ้นอยู่ระดับแรงลมนะครับผมแรงลมสูงสุดของเราเนี่ยเสียงจะอยู่ประมาณ 45-50 เดซิเบลนะครับซึ่งเทียบเท่ากับแอร์ประมาณ 15,000 BTU ที่คุณลูกค้าแต่ละบ้านเปิดใช้งานอยู่นะครับสบายใจได้เลยว่าเสียงไม่ได้ดังมาก
ครับผมก็เสียงอยู่ในเกณฑ์คล้ายๆกับเครื่องปรับอากาศทั่วๆไป
ใช่ครับ
คำถามข้อที่4ครับเกี่ยวกับเรื่องของระบบการติดตั้งว่าเราเหมาะกับการติดตั้งรูปแบบห้องหรือว่าบ้านแบบไหนรวมไปถึงขนาดของห้องควรจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับตัว SCG Active Air Quality ของเรานะครับสามารถติดตั้งได้ทั้งบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์นะครับคอนโดนะครับรวมถึงบ้านสร้างใหม่นะครับหรือบ้านที่กำลัง renovate อยู่นะครับผม
ครับ
โดยพื้นที่ที่เราจะต้องใช้อะครับเป็นพื้นที่ปิดนะครับต้องเป็นผนังที่อยู่ติดกับภายนอกเพื่อเราจะดึงอากาศเข้ามานะครับผมพื้นที่ที่จะใช้ได้คือพื้นที่ 40 ตารางเมตรถึง 60 ตารางเมตรต่อ 1 เครื่องนะครับโดยที่ความสูงจากพื้นถึงเพดานอยู่ที่ 2.8 เมตรครับ
ครับผมแล้วเรื่องของการติดตั้งนี้ติดตั้งยากไหมฮะ
ติดตั้งไม่ยากครับผม โดยทางของเราจะมีทีมงานนะครับในการเข้าไปสำรวจหน้างานนะครับ แล้วก็จะมีช่างติดตั้ง ใช้เวลาติดตั้งประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับผม
คำถามข้อที่ 5 ครับ เกี่ยวกับว่าถ้าสมมติว่ากำลังจะสร้างบ้านใหม่หลังหนึ่งขึ้นมา แล้วอยากจะติดตั้งเจ้าเครื่องนี้ ต้องมีการติดตั้งตอนไหนหรือว่าเรียกทีมไปสำรวจตอนไหน รวมไปถึงเรื่องของการเตรียมสายไฟระบบไฟอย่างเงี้ยครับต้องเตรียมยังไงบ้างฮะ
ในเรื่องของการติดตั้งตัว SCG Active Air Quality นะครับสามารถคุยได้ตั้งแต่ตอนขั้นตอนออกแบบ สามารถนำแบบนะครับเข้ามาคุยกับทีมงานของเรานะครับในเรื่องของการวางตำแหน่งติดตั้ง แล้วก็วางเรื่องของระบบไฟนะครับผมในการซ่อนไฟให้สวยงาม ในเรื่องของบ้านสร้างใหม่นะครับถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นคือถ้าเรามีแบบแปลนก็สามารถเอามาคุยก่อนในเบื้องต้นได้เลย แต่ถ้ากรณีสร้างไปแล้วสร้างเป็นโครงผนังไปแล้ว อันนี้ก็สามารถเรียกเข้าไปสำรวจได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ได้ครับผม
คำถามข้อที่ 6 ครับว่า SCG Active Air Quality ครับมีกี่รุ่นกี่แบบให้เลือกบ้างครับ
มีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับผม ก็จะมี Indoor Standard นะครับ Outdoor Standard แล้วก็ Indoor ERV ครับผม
แล้วอย่างนี้แต่ละรุ่นมีความแตกต่างกันยังไงบ้างฮะ
ครับผม อันนี้ขอเป็นเรื่องของพฤติกรรมการใช้งานดีกว่า ถ้าพฤติกรรมการใช้งานของคุณลูกค้าครับออกไปทำงานนอกบ้านตอนเวลากลางวันนะครับแล้วกลับเข้ามาตอนกลางคืน เราแนะนำตัวรุ่น Standard ที่มีทั้ง Indoor แล้วก็ Outdoor นะครับผม
ครับ
ขณะที่ถ้าคุณลูกค้าอยู่บ้านเป็นประจำเปิดแอร์นะครับตลอดทั้งวัน เราแนะนำเป็นรุ่นตัว Indoor ERV นะครับที่จะลดอุณหภูมิภายนอกเข้ามาก่อนสู่ตัวบ้านครับผม
ครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกได้ตามพฤติกรรมของลูกค้าเลย
ครับผม
คำถามข้อที่ 7 ครับ และถ้าห้องที่ติดแอร์ดูดอากาศร้อนๆเข้ามาแบบนี้จะส่งผลทำให้แอร์ทำงานหนักมากขึ้นไหมฮะ
ต้องบอกก่อนครับผมว่ามีผลแต่ว่าไม่มาก เพราะตัว ERV ของเราอะครับช่วยลดอุณหภูมิภายนอกเข้ามาภายในอยู่แล้วครับผม ก็จะทำให้เรื่องของการโหลดของเครื่องปรับอากาศไม่ได้เยอะมากครับ
ครับผมฉะนั้นมันจะมีการปรับมาก่อนแล้วส่วนหนึ่งก่อนที่จะมีการดูดอากาศเข้ามาเลยแทบจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการทำงานของแอร์มากเลย
ใช่ ครับผม ครับผม
คำถามข้อที่ 8 ครับหลายคนอยากรู้ข้อนี้มากเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเปิดใช้งานเจ้าเครื่องนี้จะกินไฟมากน้อยแค่ไหนครับ
SCG Active Air Quality ของเราครับ เราจะมีการกินไฟอะครับอยู่ที่ 4-30 วัตต์
ครับผม
นะครับต่อ1เครื่องโดยประมาณขึ้นอยู่กับระดับแรงลมนะครับ เพราะฉะนั้นเทียบเท่ากับค่าไฟค่าเปิด 8 ชั่วโมงเนี่ยครับผม 1-2 บาทต่อวันเท่านั้นเองครับ
โอ้แทบจะไม่ค่อยได้มีผลอะไรเยอะเท่าไหร่เลยกินไฟน้อยมาก
ใช่ครับผม ใช่ครับ
คำถามที่ 9 ครับเกี่ยวกับเรื่องของอายุการใช้งานเจ้าเครื่องนี้นานเท่าไหร่รวมไปถึงการดูแลรักษาต้องทำอย่างไรบ้างครับ
ตัว SCG Active Air Quality ของเรานะครับใช้กันยาวๆเลยครับ 5-7 ปีนะครับผม
ครับผม
ส่วนเรื่องของการดูแลรักษาเนี่ยทำความสะอาดเรื่องของฟิลเตอร์นะครับที่เป็นตัว Fresh Air Shield นะครับกับตัว Cloth Filter นะครับเดือนละ 1 ครั้ง ส่วนตัวคาร์บอนนะครับกับตัว HEPA H13 นะครับฟิลเตอร์ตัว 2 ตัวนี้ครับแนะนำให้เปลี่ยน 6-1 ปีนะครับผม
ครับผมและเรื่องของการรับประกันล่ะครับมีการรับประกันยังไงบ้างครับ
การรับประกันของเรานะครับเรามีอายุการรับประกันอยู่ที่ 1 ปีนะครับถ้าหากเครื่องมีปัญหาเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยทันทีครับผม
ครับผมเพราะฉะนั้นใช้กันได้แบบยาวๆ 5-7 ปีเลยครับคำถามสุดท้ายคำถามที่ 10 นะครับ SCG Active Air Quality กับ SCG Active Air Flow แตกต่างกันอย่างไรรวมไปถึงสามารถใช้งานร่วมกันได้หรือไม่ครับ
SCG Active Air Quality ของเรานะครับเป็นการเติมอากาศดีเข้ามาในบ้านนะครับใช้กับระบบปิดนะครับก็คือห้องนอน ห้องทำงานนะครับที่เป็นระบบปิดขณะที่
ครับ
Active Airflow ของเราครับเป็นเรื่องของการระบายความร้อนความอบอ้าวนะครับออกจากตัวบ้านนะครับจะใช้ในพื้นที่เปิดอย่างเช่นห้อง living จนถึงโถงหลังคานะครับผมส่วนการใช้งานครับสามารถใช้งานทั้งสองระบบได้ในหลังเดียวเลย
ครับ
เราก็สามารถเลือกใช้ Active Airflow ที่ห้อง Living จนถึงโถงหลังคาเพื่อเอาความร้อนออกนะครับ
ครับ
แล้วก็ใช้ Active Air Quality ของเราในห้องนอนนะครับผม
เพื่อปรับอากาศให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น
ครับ
จบแล้วครับสำหรับ 10 คำถามนะครับกับระบบ SCG Active Air Quality ครับที่หลายคนสงสัยกันอยู่ว่าเหมาะกับการติดแบบไหน บ้านเราเหมาะหรือไม่นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณกันก่อนครับกับพี่บอลนะครับที่มาให้ข้อมูลในวันนี้ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
สวัสดีครับ
และคุณผู้ชมครับท่านไหนที่สนใจนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูกันได้ครับที่ www.scghome.com หรือมาดูของจริงก็ได้นะครับที่ SCG Home Experience สาขาเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราส่วนใน EP หน้านะครับจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวไหนนั้นต้องติดตามกันครับส่วนวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ